สวัสดีค่ะ วันนี้เกตจะพาทุกคนมากินที่ร้าน lucky suki นั่นเองนะคะ ราคาบุฟเฟ่219 บาทถูกมากค่ะ แล้วก็แบบมีอาหารให้เลือกเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน ลายน้ำก็มีเยอะมากค่ะ ของทอดก็มีแบบจุใจยาวๆกันไปเลยนะคะ อันนี้ตัวน้ำจิ้มเขาจะมีให้แค่ 2 แบบนะคะ ทุกคนจะมีน้ำจิ้มแบบที่มีเต้าเจี้ยว ไม่มีเต้าเจี้ยว แล้วก็มีพริกกระเทียมให้ เกตจะบอกว่าของทอดเขาไม่แห้งเลยอะทุกคนมันกรอบอร่อยมากๆนะคะ แบบแนะนำเลย แล้วลายเนื้อลายหมูต่างๆ ก็คืออร่อยมากๆค่ะ แบบคือคิดว่าใช้วัตถุดิบดีมากๆ อันนี้เกดเห็นเขาไม่มีไอตัวจุ่มชีสมาให้นะคะ เกดก็เลยเอาชีสมาใส่ถ้วย เติมน้ำร้อนใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่สิ่งที่อยากกินแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะคะ เห็นไหมชีสมันก็ละลายเหมือนกันทุกคน โดยที่เราไม่ต้องเอาไปจุ่มเลยนะฟินกินฟินๆในถ้วยเราเลย อันนี้เป็นการล้างเนื้อนะคะ แบบโดยไม่เอาเนื้อลงไปจุ่มในหม้อนะ เฮ้ยมันได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปลองกันนะ